สิ้นสุดการรอคอยทีนะครับกับ Surfskate ที่รอมานานมากกว่า สอง เดือนนะครับผม นี่ครับทุกคนโอ้โหให้ทุกคนดูใกล้ๆนะครับว่าลายมันสวยขนาดไหนนะครับ กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับกับพบกันเช่นเคยกับช่อง OP biker อีกแล้วนะครับผมแหม กลับมาอีกครั้งครับกับคลิป Surfskate นะทุกคน สิ้นสุดการรอคอยทีนะครับกับ Surfskate ที่รอมานานมากกว่า สอง เดือนนะครับผม โหรอนานมากเพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมเนี่ยได้สั่ง Surfskate ตัวเนี้ยไปแล้วนะครับแล้วก็รู้สึกว่าจะสั่งไปปลายหรือต้นๆหรือกลางๆเดือนเมษานี่แหละเออเขาบอกว่าจะส่งภายในเดือนพฤษภานะครับ
Okay.
แล้วก็แบบพอถึงเวลาจริงๆเนี่ยมันเหมือนแบบการผลิตไม่ทันเนี่ยก็เลยเลื่อนไปส่งปลายเดือนมิถุนาโอ้โหกลายเป็นแบบจากรอรอเดือนหนึ่งว่าอึดอัดแล้วแม่งโคตรนานจริงเลยนะเว้ยสำหรับคนที่แบบอยากจะเล่นอยู่แล้วอะไรเงี้ยเออโอเคไม่ต้องพูดมากแล้วเดี๋ยวเราเอาของมาเลยดีกว่านะ นี่ครับทุกคน มาถึงแล้ว Surfskate ของเรานะครับเป็นแบรนด์ Sixtysix นะครับนี่ครับอันนี้คือส่งตรงมาจากจีนเลยนะครับเมื่อกี้ก่อนที่จะมารีวิวให้ทุกคนผมก็เอาพวกแอลกอฮอล์อะไรพ่นรอบๆนะทุกคนเบื้องต้นนะเพราะว่าส่งมาจากจีนนะก็กลัวโควิดเหมือนกัน <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาแกะกล่องเลยดีกว่านะโอเคไป โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็แกะมาแล้วก็ก็ นี่ครับทุกคนโอ้ย ของจริงสวยมากนะทุกคน Surfskate ของ Sixtysix นะครับก็เออลูกปืนลูกปืนก็หมุนดีนะครับทุกคน
Okay.
ก็เดี๋ยวขอดูในกล่องหน่อยว่านอกจากบอร์ดแล้วมันมีอะไรแถมมาบ้างก็มี skate tool ครับเป็น skate tool ไซส์ทั่วไปนะครับเดี๋ยวลองแกะเทปบอร์ดดีกว่านะโอเค
Sean on the beat.
นี่ครับทุกคนโอ้โห ให้ทุกคนดูใกล้ๆนะครับว่าลายมันสวยขนาดไหนนะครับชื่อรุ่นนี้ว่ารุ่น Bumblebee นะครับนี่ Bumblebee กับแบบ Transformer อะไรเงี้ยเออแต่ก็พอดูลายๆตรงๆเนี้ยก็คือแบบก็คือ B ก็คือ B ผึ้งอ่ะเออน่ารักเลยต้องผึ้งไงตูดผึ้งไงน่ารักป่ะเออ อันนี้ก็ผึ้งข้างหลังก็นกแหมทั้งนกทั้งผึ้งแกงสัตว์เลี้ยงชัดๆก็ ลายก็มีดำตัดเหลืองก็แล้วตรงนี้ก็เขียนว่าเป็น Sixtysix นะครับเห็นไหมทุกคนเห็นไหมครับ ตัว truck เป็น truck ประเภท bushing นะครับทุกคนยางที่ให้มาก็จะเป็นยางสีขาวนะครับ เป็น cone and barrel นะครับ ก็คือว่าเป็นทรงกระบอกแล้วก็ทรงโคนนะครับ เดี๋ยวผมลองขยับ truck ดูว่ามันเป็นไงนะครับ ว่ามันนิ่มไหมอะไรเงี้ย โอ้ นิ่มมากทุกคน สำหรับ bushing เดิมๆนี่ถือว่านิ่มนะครับ โอเค Sixtysix นี่เป็นแบรนด์จีนนะทุกคน เป็นแบรนด์ที่แบบดีขึ้นมาหน่อยอ่ะดีดีขึ้นมาพอสมควรเลยแหละของจีนนะครับ ตัว truck เนี่ยมันเป็น truck ของ Sixtysix เลยนะครับ ก็คือว่าในหลอดไม่พิมพ์มาเป็นนะ ตัวความยาวบอร์ดเป็นความยาวประมาณ ยี่สิบเก้าจุดเก้า เท่าไหร่นี่แหละ เออ ประมาณ ยี่สิบเก้าจุดเก้า เท่าไหร่นิ้วนี่แหละ ก็ตีซะว่า สามสิบ นิ้วนะกลมๆ ตอนนี้ความกว้างก็จะเป็น เก้าจุดหกหก นิ้วนะครับ นี่ครับกำลังดีนะครับ ให้ดูฝั่ง grip tape นะครับ ฝั่ง grip tape ก็จะเป็น grip tape สีดำธรรมดา แล้วก็จะมีลายตัดตรงกลางนะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับผม แผ่นก็จะมีเป็นเป็นนี่คือกระดกปลายขึ้นมานิดนึงนะครับ ตัวบอร์ดค่อนข้างสูงนะครับดูทุกคน เห็นไหมถ้าเทียบกับพวกบอร์ดทั่วไปเดิมๆเนี่ยอันนี้ถือว่าสูง ตัวสเปคของล้อนะครับ ล้อเป็นล้อขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง เจ็ดสิบมิลลิเมตรนะครับนี่ครับ ความกว้างนะครับเท่ากับ สี่สิบห้ามิลลิเมตรนะครับ ความแข็งของยางก็คือ เจ็ดสิบแปด ชอ เอ นะครับผม ก็เป็นความแข็งทั่วไปครับ ล้อที่แถมมาจากโรงงานส่วนใหญ่ก็จะเป็นความแข็งประมาณนี้เท่ากับตัวบอร์ดนกของผมเลย เออ ให้ดูลูกปืนทุกคน ลูกปืนของเป็นลูกปืนสีแดง แล้วก็ลูกปืนเนี่ยผมเช็ดก็ก็หมุนใช้ได้นะครับ ก็ระดับปานกลางนะครับทุกคน ก็แนะนำทุกคนว่าถ้าใครซื้อมาเนี่ยให้เช็คการหมุนของลูกปืนก่อนนะครับ ว่ามันหมุนลื่นไหมถ้ามันไม่ลื่นเนี่ยแป๊บเดียวล้อหยุดเงี้ย เช่นล้อหลังแป๊บเดียวหยุดแต่ล้อหน้าเนี่ยยังหมุนอยู่เลยครับ ก็แสดงว่าเราอาจจะขันมาแน่นเราก็ต้องคลายลูกปืนนะครับ ระยะ wheelbase ก็คือช่วงระหว่างล้อหน้ากับล้อหลังนะครับ ก็คือ สิบหกจุดเจ็ด นิ้วนะครับผม ตัวบอร์ดนะครับก็จะมีแบบแหมหลบล้อมาให้ด้วยนิดนึงนะครับแหมดูสวยงามทีเดียวครับ รวมก็ถือว่าสวยนะครับ ผมชอบนะครับสำหรับรูปลักษณ์โอเคครับทุกคนรวมๆก็มีประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยดีกว่านะครับ เป็นการเล่นที่ฝีมืองูปลาของผมเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าโอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูดีกว่านะ โอเคไป
Ayo, A ten's always flexing.
Ayo, it's always flexing, flexing.
โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้ลองเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ โอ้ยบอกทุกคนได้เลยว่าแม่ง สุดยอดจริงๆครับ ลื่นปื๊ดปาดมากทุกคน ล้อนี่ไหลเร็วมากครับ ดู ดูขนาดผมถีบขึ้นเนินนะ ผมถีบให้ทุกคนดู นี่ทุกคน ขนาดขึ้นเนินนะเนี่ยดู ครับลูกปืนเรียกได้ว่าแบบไหลปื๊ดดีมากๆทุกคน เพราะว่า สำหรับผมผมถูกใจมากๆเลยนะครับสำหรับลูกปืนมันไหลดีมากๆ
Okay.
แล้วก็ปูดปาดอะทุกคนมันเหมาะกับการแบบโฉบเฉี่ยวเล่นท่าอะไรเงี้ย ส่วนความยาวบอร์ดอันนี้ประมาณ ยี่สิบเก้าจุดเก้า ใช่ไหมเป็นความยาวที่กำลังดีนะครับ ผมก็ไม่เคยลองบอร์ดสั้นอย่างนี้นะ ผมรู้สึกว่าผมควบคุมได้ผม carve สนุกมากเลยครับ แล้วก็วันนี้ที่ที่เรามาลองมันเป็นเนินลงมาด้วย เหมือนเราดูที่แบบวัยรุ่นอเมริกาทำกันแบบ ลงเขาลงทางเขาตามหมู่บ้านอะไรเงี้ย เออ ก็รู้สึกสนุกมากๆเลยทุกคน แล้วก็มีอาจจะติข้อนึงคือบูทเนี่ยเป็นบูทสีขาวผมไม่แน่ใจว่า bushing เนี่ยมันเป็น bushing ที่ความแข็งเท่าไหร่นะครับ แต่ผมว่าน่าจะไม่ใช่เก้าสิบอะเพราะว่ารู้สึกว่ามันนิ่มมากทุกคนดู แบบมันนิ่มจนแบบเออบางทีมันปู๊ป๊าดปู๊ป๊าดไปหน่อยนะทุกคนนะผมซื้อตัวนี้มาผมได้ประมาณ หกพันนะครับ ราคาจริงๆของมันก็คือ หกพันหกร้อยเก้าสิบ นะ ผมได้ส่วนลดนะเออใครสนใจตอนนี้ก็เตรียมตัวซื้อได้เลยนะครับทุกคนเพราะว่า ซูเปอร์สปอร์ตเขาจะเอามาขายมันก็ขายราคาไม่ได้ชาร์จด้วยราคาตลาด หกพันหกร้อยเก้าสิบ เนาะ ถ้าคนซื้อในกลุ่มหรือว่าซื้อใน Shopee อาจจะโดนชาร์จถึง เจ็ดแปดพัน นะครับ ก็สนุกเลยทีเดียวนะ โอเค ตอนนี้ลมก็แรงมากแล้ว ผมขอตัวกลับบ้านก่อนนะเราเล่นต่ออีกนิดนึงเออ โอเค ก่อนจากกันไปใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง OP biker ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปเล่น Surfskate ที่ไหน หรือจะมี Surfskate อันไหนมารีวิวอีกก็เดี๋ยวตามชมกันเนาะ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ